สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยมีแรงเทขายทำกำไรเล็กน้อย ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ ซื้อเข้า หนึ่งจุดสี่สี่ ตัน จากวันก่อนหน้าที่ขายทองคำออกไป หกจุดศูนย์สี่ ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า ตัน อย่างไรก็ดีภาพรวมของตลาดทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงตลาดยังต่างคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ สอง ครั้งในปีนี้ นอกจากนี้นักวิเคราะห์จากซิตี้ยังปรับเพิ่มราคาทองคำเป้าหมายระยะ หกถึงสอง เดือนอยู่ที่ประมาณ สามพัน เหรียญในปีนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสภาพของตลาดทองคำมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับดัชนีดอลลาร์ ขณะที่ธนาคารกลางจีนได้ซื้อทองคำเพิ่มอีก หนึ่งแสนหกหมื่น ออนซ์เข้าสู่ระบบกองทุนสำรองในเดือนมีนาคม ขณะที่ธนาคารกลางตุรกีอินเดีย คาซัคสถาน และอีกหลายประเทศในยุโรปตะวันออก ได้ซื้อเข้าทองคำเพิ่มขึ้นในปีนี้เช่นเดียวกัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น และมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในระยะยาวได้จนถึงสิ้นปี สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ